อีกสักห้านาทีนะคะน้องดีมจะปิดไลฟ์แล้ว มาคุยด้วยกัน มาคุยด้วยกันเถอะ ปีนี้น้องดีมตัดผมสั้น อ่า ตอนนั้น น้องตอนนั้นผมน้องดีมยาวมาก ใครติดตามน้องดีมจะรู้ว่า ยาวขนาดไหน พี่ไลฟ์สดเสร็จ อ่า ตอนไหน เหลืออีกนะกี่นาที อ่า ประมาณอีกสี่นาที เดี๋ยวพี่ปิดไลฟ์ อีกสี่นาที ยังไม่นอนหรอกครับดีม ยังไม่นอนเลยเพราะว่าคุยสนุก <laughs> ไลฟ์สนุกคุย อ่า สนุกน้องดีมก็ยังไม่ได้ปิดไลฟ์ เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ น้องสาวน้อยจบแล้ว มาต่อมหาลัยที่ประเทศไทยนะครับ โอ้น้องดีมก็อยากไปนะคะ แต่แต่เขียนภาษาไทยไม่ไม่ไม่ได้ มันพิมพ์ได้พูดได้แต่เขียนไม่ได้ เพราะมันเขียนยากมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูรีบอาบน้ำเลย โอเค ไปอาบน้ำเลย <laughs> อาบน้ำเลย เดี๋ยวอีกสี่นาทีเดี๋ยวพี่ปิดไลฟ์ เดี๋ยวพี่ มาคุยกัน <laughs> ยังไม่นอนหรอกค่ะตรงนี้เพราะว่า ยังไม่นอน ใช่ยังไม่นอน คนเข้ามาดูสิบสี่คนแล้ว ใครเข้ามายังไม่กดติดตามน้องดีมก็ฝากกดติดตามให้น้องดีมด้วยนะคะ นอนหลับฝันดีนะ คนสวย บ๊ายบายครับ ค่ะ ฝันดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดหนูนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน โอเค ไปอาบน้ำเลย ไปอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำเลย ส่งหัวใจให้กำลังใจน้องดีมด้วย แล้วก็สู้ๆ สู้ๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน หนูก็จะไปเรียน <laughs> มีใครเริ่มง่วงกันหรือยัง สบายดี อ้าว ส่งหัวใจให้กำลังใจ ส่งกลับ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจในไลฟ์สด ใครที่ดูน้องดีมอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมทำคลิปอื่นๆ <laughs> ไลฟ์สดแล้วมีคนเข้ามาดูเข้ามาคุยด้วยแบบนี้ก็แบบ แบบมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูก แบบมีเพื่อนคุยมี อ่า ที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้ อีกอีกแป๊บนึง น้องดีมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะ ไม่มีใครคุยอะไรกับน้องดีมแล้วเหรอ <laughs> ตึงตะดึงตึงตะดึงตึงตึง ว้าคนดูเก้าคนแล้ว สวัสดีนะคะ ใครเข้ามายังไม่ได้กดติดตามให้น้องดีมฝากกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็กดแชร์ให้น้องดีมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่ง น้องดีมก็ทำช่อง YouTube มาปีกว่าๆแล้ว ผู้ติดตามเพิ่งสามพัน อ่ะกดไลค์ กดไลค์เป็นกำลังใจ คนเข้ามาดู สิบเอ็ด คนแล้ว ใครยังไม่ได้กดติดตามน้องดีมฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็มาคุยเล่นด้วยกันหน่อย ถ้าไม่มีคนมาคุยเดี๋ยวน้องดีมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์อ่าหรือว่าวันไหนว่างๆน้องดีมจะหาเวลามาไลฟ์สดมาคุยมาพูดคุยด้วยกันอีกนะ ทุกคนก็อย่าลืมน้องดีมล่ะ เข้ามาคุยด้วยกันนะ ถ้าไม่มีใครเข้ามาคุยนี่เหงามากๆแน่เลย อ่างั้น วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะ พรุ่งนี้ไปทำงานก็สู้ๆ ใครใครมีเรียนอยู่ก็สู้ๆนะคะ <laughs> ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย